เนี่ยบ้านเขาเนี่ย โยมมีอะไรให้ประสานมาได้เลยคนที่ผู้ป่วยติดเตียงอะไรพวกนี้ นี่ผอ.เขต
อันนี้เหรอ
นี่ผอ.เขตเนี่ย
คุณยายสวัสดี
อาจารย์ชุลีพรเรืองวงศ์ นี่ผอ.เขตการศึกษา ประถมศึกษาเออ
สองหมื่นหนึ่งพัน
นั่นเอง
นะคะ
นะครับ
ก็มีข้าวสารมาให้ด้วย
เออข้าวสารลงมาด้วย
เคยเป็นครูที่ไหนคะ
โรงเรียนราชินีค่ะ
โรงเรียนราชินีอ๋อแปดสิบเจ็ด
เรา
อ่ะแนะนำตัวเองเลย
ใช่ครับ
แนะนำตัวเอง
นี่สามีแก
อ่า
เออ
ลูกหนูมาลูกคนสวย
โรงเรียนวัดตะก้อง
เออ
ค่ะ
เออวัดใหม่ดอนทรายอ่ะ
ยังเด็กๆอยู่
เออ
เลยรุ่งเรืองค่ะ
คือไปอยู่ที่นู่นเลยหมอเขาจะลิงก์กันเอง อยู่ให้ไปอยู่นู่นนะ ถ่ายให้มันเห็นภาพเข้าเข้า
โรงเรียนเสริมปัญญา ผอโรงเรียนต่างๆช่วยเหลือเราลูก
อืม
อันนี้มามอบให้นะคะ เป็นกำลังใจพี่เจี๊ยบหายไวๆนะคะพี่เจี๊ยบไม่ต้องร้องไห้นะ
อืม
สโตรกค่ะสโตรกสโตรกค่ะ
เป็นเส้นเลือดแตก
อ่า
ลูกของ
อ่าลูกของเขาสองคน
เมื่อกี้แมวมันกัด
อ๋อ
ออกมาออกมา
อ่าเนี่ยแหละ
โรงเรียนวัดห้วยพระ
ดอนตูมเหมือนกันครับ
ดอนตูม
มาหมดค่ะวันนี้
มาหมดฮะ
ข้าวข้าวสารยี่สิบกิโลเขาฝากมาได้ด้วย
ค่ะ
เนี่ยนะ
อันนี้ในนามของ คุณครูแล้วก็ทางท่านผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่งนะคะ โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อในการที่หลวงพ่อบอกข่าวมา ว่าทางคุณครูชุลีพรได้ ได้มีได้มีความต้องการนะคะที่จะช่วยเหลือแล้วก็ในนามของพวกเราที่เป็นคุณครูด้วยกัน ทั้งเขตพื้นที่นะคะไม่ทิ้งเราจะไม่ทิ้งกันค่ะ
ญาติโยมครับนี่ก็
สองหมื่นหนึ่งพันบาท
มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะ ท่านคณะครูอาจารย์ในเขต การศึกษาพื้นที่เขตหนึ่งประถมศึกษานะครับก็ได้รวบรวมกันในการที่จะนำปัจจัยนั้นมามอบเพื่อเป็นการที่คุณโยมชุลีพรเรืองวงศ์หรืออาจารย์ชุลีพรเรืองวงศ์นะครับซึ่งท่านเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เห็นความที่ คณะครูอาจารย์นะครับได้ เล็งเห็นและเห็นความสำคัญกับความทุกข์ยากของครูอาจารย์ด้วยกันก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับนี่ก็คือสิ่งที่สำคัญที่ คณะครูทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดนครปฐมนั้นก็จะร่วมกันในการที่จะช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้สืบต่อไปนะครับ
ได้รับทราบจากทางหลวงพ่อน้ำฝนค่ะ ที่ท่านเมตตาได้ส่งคลิปวิดีโอให้นะคะ แล้วก็ท่านได้บอกเล่าเรื่องราวของคุณครูชุลีพรให้พวกเราได้รับฟังค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นคุณครูด้วยกัน แล้วก็นำ เอ่อ ด้วยความศรัทธาหลวงพ่อด้วยค่ะ ว่าหลวงพ่อท่าน ท่านมีเมตตากับประชาชนทุกๆคน แล้วก็ช่วยเหลือเราก็เลยรวบรวมกำลังทรัพย์ของทั้งเขตพื้นที่ค่ะ ของคุณครูในเขตพื้นที่นครปฐมเขตหนึ่งค่ะ ที่จะมาร่วมกันในการดูแลช่วยเหลือหลวงพ่อแล้วก็ช่วยเหลือคุณครูด้วยค่ะ
ปลาบปลื้ม ตื้นตันใจ ที่ว่า ทั้งท่านหลวงพ่อ คณะครูบาอาจารย์ ก็รู้สึกว่า เราคนไทยด้วยกัน ก็รักกัน เป็นพี่น้องกัน ถึงจะรู้จักกันมาก่อนหรือไม่ก็ตาม พอทราบข่าวนี้ ก็จะมีน้ำใจ ฉันไม่ลืมบุญคุณของทุกๆท่าน ที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวของดิฉันนะคะ